สาม เออ คือ นี่คือการเอาชีวิตรอดใน
อาร์เอช
part ไม่ใช่ part one โอเค วันแรกนั้นเราจะมาตัดไม้ตุก ตุก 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 อืม อืม
หินยาวเดี๋ยวขุดเอง
อืม เฮ้ย แต่มาเยอะพอสมควรแล้ว เออ อุ้ยทำไมต้องทำเสียงอะไรเทพๆขนาดนั้นด้วย ไม่เห็นต้องทำ โอ้ย ตกน้ำ ตกน้ำ น้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจใจยิ่งมากเท่านั้น โอเค โจ
เพไปหาขนแกะมา
อ่า เราเราได้ขนแกะมาเจ็ดอันแล้ว เออเจอเหล็ก คุ้มจริงๆ ปะ อ่า ยามเลย
งั้นเพก็ไม่เอาเหล็กนะ
เอาอย่าบ่อย น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร เนื้อบอยน้ำท่วม
อ่า
เนื้อบอยน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจ
ได้ไม้แล้ว
ก็ดี อ่า เราฆ่าแกะแล้วดูอ่ะ
ได้แก่หนึ่งอัน
แต่เราได้ขนแกะมาแปดอันแล้ว อุ้ยเจอวัวเยี่ยมเบยเยี่ยมเบย อ่าขุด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 อ้อยชู หรือว่าชูกะเคนอ่ะ
เก็บโฮมไปตรงนี้ก่อน
เออได้ เอ้ย ลืม โอ้โห ลืม set home แล้วเนี่ย set home set home โดดเลย เฮ้ย ทำไมแถวนี้ พอทำไมแถวนี้มันแปลกประหลาด ดูต้นไม้มันแปลกประหลาดมาก อ่า เอาหนังวัวมาทำชุดเกราะได้ เยี่ยม ได้ ได้หนังวัวมาห้าอัน เอามาทำหมวกดีกว่า <gasps> เจอไม่แถวนี้เจอวัวเยอะจริงๆ แล้วทำชุดด้วย มันคือ โจ จะหนีไปไหน เยี่ยม จะทำชุดดีกว่า อ่า เยี่ยม
ไม่จัว
เราฆ่าวัวอยู่บ่อย
โอ้ได้เนื้อ
เราจะเอาจะเอาหนังมันอย่างเดียวแล้วเอาเนื้อไปเผา อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอย อะไรอะ บอยได้มันอะไร เดี๋ยวเราเซตโทรมาข้างบนก่อนนะ
หลุม
มันคือหลุมรักนะ โอ้ย
หลุมโอ้ย ให้ดูเลือดเราเดี๋ยวให้ให้ดู
สามเองเหรอ
เออเดี๋ยว
เออ จะขึ้นไปยังไงวะ เฮ้ย บอย อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำโฮมดิฟ้า ทำโฮมมาแล้ว ที พี เอ มาสิ
ไม่ บอกแล้วต้องทีพีมา
นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้มีโต๊ะคราฟแล้ว
จริงเหรอ เดี๋ยวเราไปหาของอะ Let's go let's go
เฮ้ยแล้วไหนตั้งทีวีมา
ไป ก็ก็จบคลิปเอ้ยไม่ใช่ เจ้าตุงวิวัว อ่ายอม วัวในหนังวัวเต็มเบย